ค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ คุณจันเพ็ญนะคะ อายุ ห้าสิบสาม ปี ร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะคะว่าณตอนนี้เนี่ยได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคืออย่างนี้ลูกชายนะคะเขามีอาการที่เหมือนกับว่าบาดเจ็บอ่ะหรือว่าอาจจะเหมือนกับเขาจะต้อง
เหมือนแบบได้รับอุบัติเหตุมาค่ะ คือเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปชนต้นไม้ที่บ้าน จากนั้นเนี่ยก็มีการรักษาตัวค่ะ ให้ไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านดุง ซึ่งขณะนั้นเนี่ยหมออย่างที่พี่ส้มเล่าเลย เขามีการแจ้งว่าลูกชายเนี่ยกระดูกเข่าซ้ายเขาแตกละเอียดเลย ต้องเข้ารับการผ่าตัด พอผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะ ก็ต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณเดือนเศษๆแล้ว แล้วก็หมอเนี่ยจะนัดมาติดตามอาการค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พร้อมแจ้งด้วยนะคะว่าลูกชายเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนพิการหรือว่าเดินไม่ได้นะคุณแม่เขาได้ยินดังนั้นเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันบั่นทอนกำลังใจมากเลยอ่ะ คือลูกชายเขาจะเดินไม่ได้อะไรต่างๆแล้วหรอนะคะ
ค่ะ
จนสุดท้ายคุณแม่เลยเขาพยายามทำเรื่อง เหมือนกับว่าจะให้พาไปส่งโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือโรงพยาบาลอื่นในเดือนตุลาคมค่ะ
ทีเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยรู้สึกว่าทำไมเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นนะคะต่อมาก็เลยพยายามที่จะขอใบเนี่ยไปส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยจนถึงเดือนตุลาคมนะเขาก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานีตามที่ต้องการหมอเขาก็รับตัวเข้าไปรักษานะแล้วก็ได้มีการวินิจฉัยเคสของลูกชายนะคะโดยเป็นการผ่าตัดด่วน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากผ่าตัดแล้วหมอก็แจ้งว่าเอ้าทำไมเพิ่งส่งลูกชายมารักษาเนี่ยมันช้าไปแล้วนะเพราะว่าถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยลูกชายจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ อันนี้คือหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคุณผู้ชม เขาบอกว่าทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้
ถูก
ถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยสามารถแบบเดินกลับบ้านได้โดยอาจจะไม่มีอาการกระเพกข้างเคียงอื่นๆเลยก็ได้
ใช่จึงตอนนี้ทำได้เพียงแค่ผ่าตัดช่วยเหลือทีนี้การผ่าตัดช่วยเหลือนั่นก็หมายความว่าการเดินจะไม่สามารถ
ค่ะ กลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปกติ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องมีเหมือนแบบว่าการเดินที่เหมือนกับการทรงตัวที่ไม่ปกตินะคะทีนี้แม่เขาก็เลยคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเสียโอกาสมากแล้วทำไมคุณหมอที่โรงพยาบาลเดิมเขาถึงบอกแบบนั้นทำไมเขาถึงปล่อยให้อาการลูกของตัวเองอ่ะเป็นแบบนั้นทีนี้คุณแม่คิดแล้วโอ้โหรู้สึกติดใจอย่างมากเลยเพราะว่าคุณหมอเนี่ยไม่ยอมส่งตัวลูกมาตั้งแต่ทีแรกเลยต้องขอร้องเรียนนะคะหมอที่ทำการผ่าตัดลูกให้รับผิดชอบต่อการรักษาในครั้งนี้เพราะอะไรคุณแม่เขามีลูกชายแค่คนเดียวแล้วก็เป็นความฝันของคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าจะไปสอบเป็นนายตำรวจแต่ความฝันเนี่ยมันพังทลายลงไปเลยนะคะกลายเป็นโอ้โหลูกฉันเนี่ยไม่ปกติเลยเบื้องต้นเนี่ยทางผอ.โรงพยาบาลเขาก็รับทราบแล้วนะคะที่เกิดเหตุจุดแรกเลยนะและจะทำการเยียวยาให้กับผู้เสียหายส่วนหมอคนดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องของการรักษาว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงทำแบบนั้นเป็นยังไงและถ้ามีความผิดจริงหรือว่าประมาทเลินเล่อเนี่ยก็จะมีการดำเนินการต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ